สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เป็น Amazfit t rex Pro นะคะ ของคุณ yingyong นะคะ ส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ อาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะ ตอนนี้ทางร้านซ่อมให้เปิดติดแล้วนะคะ อันนี้เสียบสายชาร์จนะคะ ถอดสายชาร์จ เสียบสายชาร์จ ถอดสายชาร์จนะคะ นี่นะคะ ถอดสายชาร์จเครื่องไม่ดับแล้วนะคะ ปุ่มด้านข้างนะคะ ปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่ม down ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม up นะคะ อันนี้เลื่อนจอไปทางซ้าย ทางขวา ทางซ้าย ทางขวานะคะ นี่นะคะ เลื่อนไปด้านบน เลื่อนลงด้านล่างนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ พวกนาฬิกา Amazfit นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ